เที่ยวสนุกสินค้าถูกใจจัดยิ่งใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลอาหารดีดนตรีเพราะอำเภอบ้านแหลมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณตรงข้ามที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในงานระลานตากับสินค้านานาชนิดอาหารสะอาดรสชาติอร่อยหลากหลายเมนูเลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีเมืองเพชรบุรีคาราวานสินค้าราคาถูกจากผู้ผลิตพบกับสินค้าร้านเด็ดเจ้าดังทาง ติ๊กต็อก พบมหกรรมสินค้าเกษตรพืชพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับเฟอร์นิเจอร์ไม้สวนสนุกชุดใหญ่และทุกคืนพลาดไม่ได้กับมหกรรมความบันเทิงบนเวทีมากมาย สิบเอ็ด ตุลาคมประเดิมงานกับศิลปินเงาเสียงสอนเพชรพบกับสอนศิลป์ถิ่นกรุงเก่า
วังตายแน่ตายแน่วังวังตายแน่ตายแน่ วัง
สิบสอง และ สิบสาม ตุลาคมสะใจวัยมันกับวาไรตี้คอนเสิร์ต เอส บี Band
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องไห้ทุกวันตั้งแต่เขาทิ้งไป เสียใจได้แต่คืนน้ำตา
สิบสี่ ตุลาคมสุดมันกับคอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์เสกโลโซพบกับอ้อมไข่เปตอง
แต่ไม่ไปพาคืน แต่ไม่ไปพาคืนแน่นอนอย่าไปเลยนะขอวอนข้าวก่อนบอกเคยพูดคุย
สิบห้า ตุลาคมหรรษากับแชมป์เงาเสียงสุรพลพบกับลูกทุ่งคนโปรดโรจน์ชัยภูมิ
เธอคนเดียวเท่านั้น ที่หัวใจฉันนั้นยังรักเธอไม่คลาย ถึงแม้เธอเป็นถึงนางเกี้ยเธอก็เงียบเงียบเหมือนคนไทย
สิบหก ตุลาคมมหาสนุกกับคอนเสิร์ตวาไรตี้ เอส บี Band
อีเมมันเต้นอยู่แล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สิบเจ็ด ตุลาคมร่วมสืบสานตำนานบทเพลงเพื่อชีวิตกับวงปากองเพชรบุรี
เอาจริงจริงโจจริงจริงปากกระทิงหัวเสียบหัวเสียบ พี่เอ๋ยลอยตามน้ำมาไม่ได้ลุงป้าสะดือแหลมเปียบ
สิบแปด ตุลาคมสถานใจกับคอนเสิร์ตนุกแขวใหญ่
หยุดหลอกกันได้ไหมเห็นใจคนไม่มีคู่
เจอแต่คนเจ้าชู้รักที่ไรก็เจ็บทุกทีหยุดหลอกกันเถิดมาหัวใจมันช้ำเต็มที่
สิบเก้า ตุลาคมตอกย้ำความสนุกกับวาไรตี้คอนเสิร์ต เอส บี Band
อยู่กับฉันไม่เคยทำให้เสียใจไม่เคยเจ้าชู้เพราะฉันไม่เคยนอกใจพี่มันจนเธอคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะทำให้เธอสบายพอได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แล้วเธอต้องยืนดูแดดยันแปดโมง
ยี่สิบ ตุลาคมส่งท้ายความมันกับคอนเสิร์ตเจ้าของเพลงฮิตเลิศคันไทย
ยายแหลมอีตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้วัยปิ๊งพอดี
เที่ยวสนุกสินค้าครบวงจรเที่ยวงานเทศกาลอาหารดีดนตรีเพราะอำเภอบ้านแหลมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณตรงข้ามที่ว่าการอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยิ่งใหญ่จัดใหญ่ต้องไปทุกวันอยู่แล้ว